สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น พลเอกเตียเซยฮารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเยี่ยมชมเรือยกพลขึ้นบกยี่เหมิงซานหมายเลข 988 และเรือฝึกฉีจี๋กวง หมายเลข 83 ของกองทัพเรือจีน เรือทั้งสองลำได้จอดเทียบท่าเรือสีหนุวิลล์ซึ่งเป็นท่าเรือพาณิชย์แทนที่จะเป็นฐานทัพเรือเรียมที่อยู่ใกล้เคียงที่ตั้งอยู่ทางเหนือของฐานทัพเรือเรียม ซึ่งจีนได้ให้ทุนสนับสนุนโครงการขยายพื้นที่ขนาดใหญ่ซึ่งสหรัฐอเมริกาและประเทศอื่นได้ติดตามอย่างใกล้ชิดและสงสัยมากขึ้นว่าจีนได้รับสิทธิพิเศษอย่างลับๆในการใช้ฐานทัพแห่งนี้เนื่องจากกังวลว่าโครงการนี้อาจกลายเป็นฐานทัพแห่งใหม่ของกองทัพเรือจีนในอ่าวไทยที่ติดกับทะเลจีนใต้ซึ่งจีนอ้างสิทธิ์เกือบทั้งหมดและจะทำให้สามารถเข้าถึงช่องแคบมะละกา ซึ่งเป็นหนึ่งในเส้นทางเดินเรือที่สำคัญที่สุดในโลกอย่างง่ายดาย ในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมาจีนได้เพิ่มจำนวนกองเรือและปฏิบัติการทางเรือมากขึ้น เรือรบของกองทัพเรือจีนเดินทางมาถึงกัมพูชาซึ่งเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดของจีนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเพื่อกระชับความสัมพันธ์ฉันมิตรการเยือนครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการฝึกภายใต้ชื่อรหัส Peace and Friendship 2025 หรือสันติภาพและมิตรภาพ 2025 มุ่งเน้นไปที่การช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและการบรรเทาภัยพิบัติรวมถึงการรักษาความมั่นคงทางทะเลกระชับความสัมพันธ์ฉันมิตร การเยือนครั้งนี้เกิดขึ้นในขณะที่จีนพยายามรักษาสมดุลอันเปราะบางในความสัมพันธ์กับกัมพูชาและไทยซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่กำลังมีความตึงเครียดตามแนวชายแดนกันอยู่ในขณะนี้ซึ่งจีนยังคงรักษาความสัมพันธ์ฉันมิตรไว้ทั้งสองประเทศเรือทั้งสองลำนี้มีกำหนดออกเดินทางจากกัมพูชาในวันอังคารนี้หลังจากนั้นจะเดินทางมาเยือนประเทศไทยและสิงคโปร์ในลักษณะเดียวกัน สำหรับเรือยี่เหมิงซานเป็นเรือยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ Type 071 เป็นเรือชั้นเดียวกันกับเรือหลวงช้างของกองทัพเรือไทยมีระวางขับน้ำ 25,000 ตันยาว 210 เมตรบรรทุกยานเกราะอากาศยาน LCAC ได้ 4 ลำสำหรับยกพลขึ้นบกบรรทุกทหารนาวิกโยธินได้ 600-800 นายและบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ Z8 Super Frelon ได้ 4 เครื่อง